ทุกคนครับเราก็นั่งมาได้เกือบสิบห้านาทีนะ ก็มีวี่แววของมันนะทุกคนไอ้พวกโจรป่า ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่นี่กันจริงหรือเปล่าแต่ผมอยากมาดูเพื่อความมั่นใจเพื่อความสบายใจของผมเองแล้วก็เล็กด้วย เราก็แอบคิดนะว่าจะมาที่นี่หรือเปล่า เฮ้ยเล็ก เฮ้ยเฮ้ยไปยิงมันยิง เฮ้ยยิงมันจับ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  ลงมาลงมาลงมาลง เฮ้ยจับมันจับมันโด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 นหน้ามันโดนหน้ามันโดนหน้ามัน จับไว้จับไว้ไปยังยังเล็ก ลงมาลงมา โดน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 จัดการเลยจัดการเลยจัดการเลย ทำมันไอ้ทองไหนไอ้ทองหัวหน้ามึงไหนไอ้ทองอะ ฮะ หัวหน้ามึงไหนบอกมา บอกกูมา สวัสดีทุกคน คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะทุกคนนะ
สวัสดีครับผม ใช่
ผมกำลังเดินตามล่าตัวไอ้แก๊งของลุงทองที่เป็นโจรกบฏจากเมืองลับแลพี่ ผมไม่รู้ตอนเนี้ย มันจะอยู่จุดที่เราคิดไว้หรือเปล่า จุดที่ผมเคยเจอคนลับแลที่เป็น เหมือนเป็นหน้าผาหินแล้วก็มันเป็นพื้นที่มันคล้ายที่โบราณสักที่ทุกคน ซึ่งจุดนั้นผมเคยเคยเจอร่องรอยของการตั้งแคมป์ของใครก็ไม่รู้ทุกคนนะเป็นจุดตั้งแคมป์ ผมจะกลับไปดูจุดนั้นว่ามีพวกไอ้พวกไอ้พวกกลุ่มกบฏกลุ่มของไอ้ลุงทองเนี่ยไอ้ทองก็ได้ผมเรียกไอ้ทองนี่ว่ะ ผมไม่นับถือว่าเป็นลุงนะถ้ามันทำตัวชั่วทำตัวไม่ดีอ่ะ จะกลับไปดูจุดนั้นกันว่ามันกบดานกันหรือเปล่านะ เพราะตรงนั้นก็เป็นที่ที่มิดชิดพอสมควรแล้วก็สามารถตั้งแคมป์ได้สบาย ไปทุกคน ไปดูกันนะ ว่าเจอมันหรือเปล่า ไปทุกคน ไม่รู้ว่าใกล้ถึงหรือยังอะเล็กใกล้ถึงแล้วเล็ก
ไม่รู้ว่าฉันเดินไปเรื่อย
เพราะตอนนี้มันรกมากทางมีแต่ไผ่หนามมาตอนนี้ ไผ่ลวกไผ่หนามเยอะ ก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ช่องพี่แฝดนะแล้วก็ในการ support เราต่างๆเราขอบคุณมากจริงๆ เหม็นเหมือนเน่าๆวะ
หน่อไม้ป่ะ
มึงได้กินปะ
อืม
เหม็นเน่ามากเลย
หน่อไม้ป่ะ
อืมใช่เลยมั้ง
เป็นไงอ่ะ
กูจำไม่ค่อยได้วะ
มันเดินตรงนี้ไหม
ลองเดินไปดูหน้าผาเนี่ย
เฮ้ยอันนี้มันมันคุณเอามาว่าอะไรมา เนี่ยมันไม่ได้มา
แล้วเรื่องไม่ยากอะไม่ยากเนาะเรื่องที่เราพังคุณนะ เมื่อกี้พูดภาษากะเหรี่ยงว่าถ้าเราเดินป่าเราต้อง เคารพทุกอย่างที่อยู่ในป่าไม่ว่าจะเป็นคนเอ่อผีป่าหรือว่าคนไปเที่ยวทางจะเป็นผีกะเหรี่ยงผีไทยเราก็ต้องเคารพเขาทุกคนนะ พูดทั้งภาษากะเหรี่ยงภาษาไทยเลย เฮ้ยไอ้ต้นอะไรต้นนะต้นเบลเลอร์เลยเล็ก
เออเดินมาเจอแล้ว
ต้นใหญ่มากพี่ ต้นไม้อะไรอะ คือตอนเนี้ยเป้าหมายคือต้องตามหาไอ้แก๊งไอ้กลุ่มของพวกกบฏนะที่มัน เอากำไลของธิดาพระธิดา
มันไม่ได้อะ
พญานาคไป เจอปะเจอทางปะน้ำเสียงดังมากเลย
มันไม่ได้มันสูง
ต้องไปข้างบน
ใช่อ่ะ นี่ประดังบนเนี่ย
พี่ตอนนี้หาทางลงข้างล่างเพราะว่า จุดที่เราจะไปอ่ะเป็นจุดที่อยู่เหมือนเป็นน้ำตกแล้วก็มีหน้าผาที่สูงมากจริงๆนะ เราต้องหาทางลงก่อนตอนนี้เราไม่สามารถลงตรงนี้ได้เพราะว่ามันเป็นหน้าผาสูงเกินไป
เรายกมาก่อนนะ
เดินไต่ๆไปก่อนเออ นั่นคือ ความสำคัญที่สุดของการเดินป่าคือต้องมีความละเอียดสูงๆนะต้องอย่าประมาทเกินไปพี่ กว่าผมจะมาเดินป่าได้ครั้งนี้ก็ถือว่าเจอเรื่องร้ายเจอเรื่องที่แบบ เป็นอุปสรรคเป็นปัญหามาเยอะจริงๆนะ ลองระวังนะเดินดีๆนะ ตรงนี้ลงได้ปะ
ดูก่อน
เนี่ยต้นนี้ที่ผมเจอเมื่อกี้ทุกคนเราเดินมาเจอต้นนี้แล้ว ต้นอะไรอะ อยู่บนหินที่แบบค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะ ระวังลื่นนะหน้าผาสูงนะ
เอ๊ะพอลงได้เยอะ
ลงได้ปะ
ฮะ
มันไม่เป็นหน้าผาใช่ปะ
อ่ะ
ระวังระวังนะ ดูนะข้างหน้ามีพวกบอลยูเบา แต่ผมได้กลิ่นเน่าๆตามผมมาเนี่ยผมยังได้กลิ่นเลยตอนนี้ทุกคน เป็นกลิ่นเน่าสักอย่างนะพี่ผมไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่าหรือว่าคิดมากไปหรือเปล่านะหรือว่าผมเครียดหรือเปล่า เฮ้ยมันหน้าผาผมเนี่ยบอกเล็ก แน่ใจเหรอ คือภาพไปไปได้ปะ จะไปไงต่อ อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่งลงเพิ่งลง
อะไรวะเนี่ย มันกำลังพาผมวนหาทางอยู่นะ เราต้องไปลงไปข้างล่างนะพี่ ไปได้เปล่า อันตรายใช่ป่ะอันตรายอย่าไปนะ ถ้าเสี่ยงเกินอย่าไป อันตราย ระวังระวังระวัง อ่าหนามหนาม
ระวังนะ ได้ ไม่ลงไม่ลงตรงนี้ เนี่ยตรงนี้สูงไป สูงไป
อ๋อ ตรงนี้ลงไม่ได้ใช่ป่ะ
สูงไป
ตรงนู้นน่ะ
ก็ไปน้ำผ่ามันลื่นลงไปมากเลย ลงตามรากไม้ก็ไม่ได้ ไม่แบบนั้นเนี่ย
ไปได้ใช่ไหมนั่น
มันสูงไป
โอ้โอ้ยลื่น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 
ลองดู
โอ้เสียวว่ะ
ไปข้างบนนี้
ตอนนี้ผมเล่นอยู่บนหน้าผาทุกคนเจอปะ เนี่ยลงไปคือจบถ้าตกคือจบดับ เราพิงไม้ก่อนอันดับแรก อึ๊บ ระวังระวังนะ คนกล้องอาจจะเซไปเซมา
เนี่ย หัวนี่ลงได้ไหมวันนี้
เอามา มาดูดูกัน
ฮะ เนี่ย นี่ต้นหน้าไหมอย่าไปจับมันเลย
อ่ะ โอ้ยังได้อยู่ มั้ง สูงมากเลยพี่
วุบ เอา
ตรงนี้หักใช่ไหม
นะครับ
ตอนนี้ ผมว่าใหญ่ก็ อยู่บนจุดที่ สูง
มากๆแล้วก็จะ ค่อยๆ เดินลงไปทางนี้พี่
ต้องสไลด์ขาไปเรื่อยๆนะอย่าอย่าโคตรลงไปนะ
ใช่ อ่ะ ไป
น่าจะเล็ก
เอา ไปเข้าใจเขาลงไปมันก็เหมือนกวางกวางภูเขาป่ะ
กูไม่ใช่กวาง
มันจะมันจะแบบนี้เดินลงไปเรื่อย
<laughs> นั่นมันกวางนะเฮ้ย กูเป็นคนนะเฮ้ย
น้ำตกแรงมาก
ตามขึ้นสูงไงช่วงนี้ พี่ดู เส้นทางที่เรามามันไม่ง่ายๆนะ เดินลำบากมากทุกคนบอกเลยไปได้ไหมอ่ะหน้าผาชันมันนะ
ได้ได้
ค่อยๆลงนะ จะบอกมึงพากูลงตามกิ่งไม้รากไม้นะ ถ้ามันได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็อย่าฝืน ซ้ายมือได้ปะสไลด์ตัวได้ปะนะ เหยียบหินลงไปได้ปะ เป็นสเต็ปอะ ลงไปก่อนค่อยส่งกล้องให้ คิดว่าไงคิดว่าจะหาเถาวัลย์โรยตัวลงไป
จับมือลงแล้วป่ะ
หินมันลื่นเนี่ยเราจะไปถึงหรือเปล่า
จับได้ตะวันลงนะ
มีรากไม้อยู่นะ
เดี๋ยวส่งกระเป๋ามานะ
เป่าไหมได้ป่ะ มีกระเป๋าโยนไปก่อนได้นะ ถ้าโยนไปข้างล่างอะ
ฮะ
เป่าอะ
เป็นไรป่ะ
ไม่มีอะไรไหมเหรอมีพวกผ้าที่เป็นผ้าบงผ้าใบ โยนช่องนี้ดิ
เอา
ช่องนี้ล่างนี้ ลงไปเลยปุ๊บ เอาหน้าความลงอีกด้านหนึ่ง เออลงมา ปุ๊บลงมา ดันขาดีเนาะ ค่อยๆไปนะมีหน้าเบาระวังนะตอนนี้ดึงรากไม้ลงไปเรื่อยๆได้ปะ เออ ได้แล้วจ้ะ
สบายสบาย
น้ำขึ้นสูงมากเลยพี่ ได้เปล่า
ได้
ไม่มีน้ำใช่เปล่า
ไม่มี
ตามผมแล้วทุกคน ผมลงมาข้างล่างก่อน
มากล้องมา
ไหวเปล่า
มาลงมา
ผมก็เพิ่งลากไม้เลยอ๋อ
จับลงมาลงมา
โอ้สบายเลยแล้วลากไม้ทีแต่ไม่มีต้นนี้แย่
หนามเล็กไม่ใช่หนามใหญ่
มา โอเคโอ้ทุกคนไม่ใช่ง่ายทุกคนนะ ผมลงมาถึงนี่ละ น้ำขึ้นสูงมากเลยพี่แรงมาก
ทุกคนหน้ามันได้
โอเคทุกคนทุกคนล้างเนื้อล้างตัวกันตอนนี้มอมแมมหมดละ น้ำขึ้นสูงแล้วก็แรงกว่าเดิมเยอะ
มาเจ๊โก้มา
ฮะ ไปไหน เจอเปล่า โอเค
มาจะฝรั่งหน้าป่ะ
ไปน้ำตามทุกคน ดูรอบๆนะเผื่อมันเผื่อคนอยู่แถวนี้ เผื่อซุ่มมองเราอยู่ ทุกคนนะมันเสียงดังขออภัยทีนะทุกคนนะผมก็พยายามพูดให้เสียงดังที่สุดละ
เย็นมากยัย
เห็นป่ะ นั่งพักก่อนทุกคนนั่งพักก่อน ลงเข่ามาเมื่อกี้คนเจอป่ะ ลงมาทางนี้ นี่คือหน้าผาลงมาเมื่อกี้ ตอนแรกเล็กก็พาลงมาทำลากไม้แต่ว่ามันเสี่ยงเกินไปตรงนี้มันมีหินมันลื่น ก็เลยไม่กล้าเสี่ยงก็เลยมาทางนี้แทนนะ สายตรงมากับกิ่งไม้อะ เดี๋ยวบ้างอย่างนี้มา น้ำแม่งละโคตรแรงเลยวะสดชื่นไหม
น้ำแรงมาก
เฮ้ย
ดูข้างบนที่เราเดินลงมานี่
ดูแล้วเมื่อกี้ พี่พี่ครับ วันนี้เรามีเป้าหมายเดียวคือต้องเอากำไรคืนให้ไฟดาให้ได้ถ้าเจอตัวมันนะ ไม่รู้จะเจอมันหรือเปล่าที่เนี้ย ไป ไปไหน ไปข้างบนเหรอ
ดูมั้งนะ
ไป คนจะเดินทางต่อทุกคน
กระเป๋าวันนี้ก่อน
โอเคทุกคนเล็กไป เมื่อกี้ผมเล็กไปดูข้างบนมาทุกคนไม่เจออะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างกัน ไปจุดที่ผมเคยเจอคนตั้งแคมป์ไหมพี่ ข้างบนไม่เจออะไรก็เลยจะลงไปตั้งข้างล่างกันแล้วจะนั่งนั่งปักหลักตรงนั้นก่อนสักพักหนึ่งค่อยว่ากันจะเอาไงต่อถ้าไม่เจอตัวมันนะ ไปได้ไปข้างล่างกัน เดี๋ยวอยากทำไปก่อนคนนะเดี๋ยวผมจะเดินตามไป
เป็นไง
โอ้แรงเยอะมาก พอก่อน ส่งทำไมกู ตามมา ระวังนะระวังนะ ใช่นี่ไง จุดนี้ทุกคนที่ผมเคยเจอคนลับแลแล้วก็เป็นจุดที่ผมเคยเจอคนตั้งแคมป์จุดนี้ตรงกลางหินนี่เลยจ้ะป่ะ หินเนี้ย
คนนี้
จุดตั้งแคมป์
โอ้ที่เราลงไม่ได้มันสูงมากนะ
นี่ไงเมื่อเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนู่น
ใช่
เราไม่สามารถลงมาได้เพราะมันชันจริงๆนะ ไป สไลด์ลงไปเลยมีสไลเดอร์ได้นะ ครั้งก่อนผมมาตรงนี้ผมไม่รู้เป็นของใครแล้วผมก็มานั่งพักนี้แป๊บนึงใช่ไหม คนลับแลโผล่อย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้เป็นองครักษ์โผล่มาพอมองมาแล้วจะเป็นเท่านี้ไง
อืม
ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เขา ดูแลแล้วก็เป็นที่ที่เขาแบบโบราณจริงๆที่ตรงเนี้ยสวยมาก
มันจะไม่รู้กี่พันปีไม่รู้
ไปก่อนนะ น่าจะหลายร้อยปีหลายพันปีแล้ว ดูจากที่ต้นไม้ก็รู้แล้ว
ดูแล้วมีมีคนมาแอบซุ่มดูหรือเปล่า
ฮะ
ดูรอบๆด้วยตากล้องไว้นี่แหละ
เออ เนี่ย ไอ้ตั้งแคมป์เนี่ยถั่วโคตรดีเลย
ใช่
รอบเป็นน้ำตรงนี้เป็นเกาะกลางที่สามารถทำอาหารได้ ไม่ต้องเปได้ ไม่ต้องเปนะ ไม่ต้องเอาไปนั่งรอดูมันเฉย
เออ
เอาอย่างนี้ก่อน ไม่รู้ว่ามันจะจะเป็นที่หลบซ่อนตัวหรือเปล่า
ใช่
ที่กบดานหรือเปล่า เพราะว่ายากมากที่ผมจะลงมาข้างล่างนี้ใช่ป่ะ
เออ
มันก็รู้ไง แต่ไม่ใช่สำหรับเรา เราไปทุกที่อ่ะที่มันมีพวกโจรไอ้พวกเนี้ย
เตรียมอาวุธเลยนะ วางคนอยู่ที่นี่แหละ
มา อยู่ในป่าออกมาเลย
ใส่มาก สัญญาณไม่มีทุกคนนะ เที่ยงเลย
พยายามดูร่องรอยว่ามีการ ใช้งานที่นี่แบบ ล่าสุดหรือเปล่า เฮ้ยเล็ก เล็ก
โอเค
ดูที่ มีการทำคบเพลิงที่นี่นะ ไม้ไม่นานมากเท่าไหร่ แต่ว่ามีการใช้งานที่นี่ กลิ่นแรงมากน้ำเน่าจากไม้เมื่อกี้ โคตรเหม็นเลย โดนป้าออกมาดิ
ออกมาผมมาแล้ว
เดี๋ยวรอก่อน ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวหรือว่ามีอะไรผิดปกติ เราถ่าย พี เอฟ ซี รีบถ่าย พี เอฟ ซี อีกครั้งนะ นั่งรอไปก่อนนั่งรอไปก่อน ทุกคนครับเราก็นั่งมาได้เกือบสิบห้านาทีนะ ก็มีวิแววของมันนะทุกคนไอ้พวกโจรป่า ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่นี่กันจริงหรือเปล่าแต่ผมอยากมาดูเพื่อความมั่นใจเพื่อความสบายใจของผมเองแล้วก็เล็กด้วย เราก็แอบคิดนะว่าจะมาที่นี่หรือเปล่า รอก่อนแป๊บนึงนะ รอก่อนทุกคนไม่เสียหายนะ เราทำให้เต็มที่พี่ เพื่อไม่ได้เอาวนกลับมาก็ได้พี่ไม่แน่นะ แล้วกลับมาใช้ตรงนี้ในการพักผ่อนแล้วก็หลบซ่อนตัวก็ได้ เฮ้ยเล็ก เฮ้ยเฮ้ยใครยิง ยิง เฮ้ยยิงไหมจับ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  ลงมาลงมาลงมาลง เฮ้ยจับมันจับมันโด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 นหน้ามันโดนหน้ามันโดนหน้ามัน จับไว้จับไว้ไปยังไปยังเลย ลงมาลงมา โดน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  เอาแล้วจับไว้จับไว้ จับไว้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  บอกมา ไอ้ทองไง บอกบอกมาหมดแล้วที่ไหนไม่ใช่ทองเหรอไม่ใช่ทองเหรอ ไม่ใช่ทองเหรอ จับไว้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  พี่มันมาพี่จับตัวจับตัวมันพวกมันพวกมัน จับมันจับมันมันมาแอบซุ่มมองกี้ยิงโดนหน้ามันพี่ยิงโดนหัวมันล้มเลยนะล้มเลย จับไว้จับไว้เออจัดการเลยจัดการเลยจัดการเลย ทำมันไอ้ทองไหนไอ้ทองหัวหน้ามึงไหนไอ้ทองอะ ฮะ หัวหน้ามึงไหนบอกมา บอกกูมา หัวหน้ามึงไหน บอกมา บอกมา เดี๋ยวเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่จะปล่อยมัน กูดูรอบก่อนเผื่อมีพวกมันมากูดูรอบก่อน จัดการจับมันเอาเอาเอาภาพ เอาผ้ารัดคอมัน รัดคอไว้รัดคอไว้ อย่ามันหนีให้มันหนี ไอ้ทองมองมาไอ้ทอง
พี่ไปไหน
บอกเนี่ยถามดิทองไงทองไงถามดิ
ไอ้ทองอยู่ไหน มึงบอกมึงก็ตาย
บอกมา
ฮะ มึงบอกกูมึงจะไม่ตาย บอกมา
ไม่พูดไม่ยอมพูดเหรอเพราะผมไม่กล้าถ่ายอะไรกำลังรัดคออยู่ ไม่ยอมพูดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไหมอ่ะ เฮ้ยพี่พี่กำลังอยู่ที่มันนี่ว่า
มึงเป็นคนเอาไปใช่ไหมฮะ
เฮ้ยทองไงทองไปไหนอะ
ไอ้ทองไปไหน ฮะ
มัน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 ยังหายใจยังหายใจอยู่ทุกคนนี่ไง
ถาม
นี่ไงกำไร
มึงเอาเปล่าเก่งมัน
กำไรข้อเท้าของพระธิดา ไม่เจอกระเป๋ากางเกงเหรอ
เออ
แสดงว่าต้องมาที่นี่แน่หรือว่ามันเป็นคนที่เอากำไรไปเพื่อไปให้ไอ้ทองหรือเปล่าวะ
พยานมึง
ทุกคนผมว่ามันเป็นไอ้พวก
มึง
กลุ่มเดียวกับไอ้ทองเพื่อไปขโมยกำไรพระธิดามาเพื่อไปให้ไอ้ทองแน่เลย
ฮะ
ไอ้ทองที่มันเป็นกบฏจากเมืองลับแลพี่เนี่ย
มึงพากูไปหาทองได้ไหม ฮะ
ให้มันพาไปได้ปะ
ฮะ
ผมไม่กล้าที่จะถ่ายเยอะไปนะเดี๋ยวมันจะดูรุนแรงมากเกินไปพี่
อ๋อ มันพยายามไปทางแรงนะ
มันไหวไหมมันไหวไหมให้พวกกูพาพาพาไปหาทองกันไหมไหวไหม
พาไปทองได้ไหม นี่ไหนอะ
นี่ไหมเหรอ
รัดคอเมื่อกี้
น้อยคอยเยอะเหรอ
เออ
พี่ นี่เดี๋ยว มึงดูดิชีพจรนี่ชีพจรเต้นอยู่ป่ะชีพจร ยังเคลื่อนไหวอยู่ป่ะเนี่ย เป็นไง
นิ่งเลย
ทุกคนเลย warning มาพี่อ่ะงานเข้าแล้วเนี่ย พี่
จอกที่ไหนตัวกระจอก
มันเป็นคนที่เอากำไลข้อเท้าของพระธิดามาจริงๆนะพี่นะ นี่นะ
มันเอามาจริงวะ
ใช่ เอาไงดีจัดการเรื่องร่างมันไงอะ
เราเผาแม่งเลย
โอเคขอเผาเลยทุกคน
เราต้องสงสารมันตอนนี้เราเผาแม่งเลย
สงสารมากไม่ได้ทุกคนพวกนี้มันทำชั่วมันเป็นพวกลูกน้องของไอ้ทองพี่ที่เป็นโจรกบฏพี่จัดการเลยจัดการร่างมันเผาโอเคทุกคนขอจัดการร่างของไอ้โจรป่าที่มันขโมยกำไลก่อนนะ โอเคผมจะถ่ายนะผมจะโดนเรื่องความรุนแรง ไปพี่พี่จัดการเรื่องร่างมันก่อนนะ ไป